เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับวันนี้ก็จะพาไปลุยนะ map ไล่ล่านะครับบอสบทที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เจ้านาคีนะครับ <laughs> นะอ่ะจะนาคีหรือสลาด้าเดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะก็จะเป็นสามสาวนะครับก็จะมีในส่วนของอีวางนะเป็นตัว damage หลักนะครับเนาะเล่นเป็นปืน Gatling นะครับแล้วก็อีลินะครับผมเป็นตัว support นะแล้วก็มีปืนไรเฟิลนะครับไรเฟิลเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เป็นไรเฟิลกระบอกไหนก็ได้นะอาจจะเป็น อันนี้ก็ได้นะส้มก็ได้นะครับอันนี้ของผมพอดีมีเหลืองก็เลยใช้เหลืองอยู่เนาะนะครับเอาไปเปิดแผลแล้วก็ยิงนะครับ ส่วนในส่วนของตัวอีลิเนี่ยนะครับผม อ่า อีลิเนี่ยนะเขาจะมีในส่วนของ passive นะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับอ่ะผมเปลี่ยน skin ก่อนผมกดรับ skin ไปยังเนี่ยอ่าเพื่อนๆสามารถไปใส่ skin นี้ได้นะจาก ในกิจกรรมนะครับเพื่อนๆเขามีกิจกรรม skin แจกด้วยเขายังสวยเลยนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะเอา กดผิดขออภัยครับผม <laughs> อ่า นี่ไปดู skin เนี่ยนะครับ skill ฮีโร่เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อมีอิริอยู่ในทีมนะครับ status เนาะในส่วนของ Ignite Damage นะครับโบนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ มี status crit rate อีกทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับที่เพิ่ม Ignite Damage โบนัส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเอาไปเล่นเนาะนะครับ ส่วนคอนะส่วนคอนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น support นะ คอขอดูตรงนี้ปะ <laughs> เออขอจิ้มดูตรงนี้ได้นะคอนะครับก็ใส่เป็นผู้แฝงตัวนะครับสี่เซตแล้วก็หนอนเหล็กอีกสองนะสาเหตุที่ใส่นะครับ ผมว่าตรงนี้ไม่ได้สามดาวเนาะเอาไปลงค่าห่วงได้ด้วยนะครับผมนี่เลยก็ สี่ชิ้นนะครับผมเมื่อติดสถานะ debuff โบนัสนะครับของฮีโร่ทั้งทีมใน damage เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสิบวินะครับอันนี้เซตสองนะครับเมื่อฮีโร่ลงสนามเนี่ยนะครับก็เพิ่ม attack ทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อเนื่องสิบวินะครับทุกยี่สิบวิกระตุ้นหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็นี่เลย damage หลักของเรานะ คอเหมือนเดิมนะครับผมใส่เป็นคอมังกรกับ คอ Rebirth นะครับ Rebirth นี่ก็คือโจมตีระยะไกลนะครับเพิ่ม damage โบนัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็คอมังกรทองนะครับ ทุกสิบห้านัดนะครับเพิ่ม damage อาวุธ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแปดวินะครับสูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกครั้งที่เพิ่มนะครับ refresh rate เนี่ยก็คือจะ refresh เวลาต่อเนื่องนะทุกคนนะก็ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เรื่องของคอเนี่ยเดี๋ยวมาทำคลิปให้แยกให้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้คอดีๆเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวได้คอสามดาวสวยๆเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับอ่ะไปดูที่ไล่ล่านะเพื่อนๆนะนะครับ ไล่ล่าบทที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ก็เลยก็จะเป็นนาคีนะหรือว่าอาจจะหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นสลาด้าก็ได้นะครับมันก็คล้ายๆกันเนาะ ศักยภาพนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ reset นะเพราะว่าที่ผมเอา missile มาเนี่ยผมรู้สึกมันเคลียร์ด่านค่อนข้างไวนะครับ อ่ะนะครับค่าสถานะเนาะเดี๋ยวพยายามหานะครับที่มันมีกระสุนแช่แข็งนะผมว่ามันจะเล่นง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้เอาเป็นหลุมดำก็ได้เนาะนะครับน่าจะช่วยได้อยู่ อันนี้เพิ่ม cri เข้าไปนะครับผม แล้วก็อ่ะเลือก cri ไปสามอันพอนะ นะครับเดี๋ยวที่เหลือเราจะไปหาแช่แข็งกัน อันนี้ก็ได้ครับเรียกเข้ามาอันนึง ผมขออนุญาตรีก่อนนะเพราะเหลือสี่ช่องนะครับเดี๋ยวมันจะได้ออกมา ก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ทุกคนนะครับไม่มาด้วย ขี้แดมไปก็ได้ นะฟ้าสีเข้าไปแล้วทุกคนนะครับแล้วก็ หลุมดำอะหลุมดำไปหนึ่งอันนะครับเหลืออีกสองช่อง อีกสองช่องแล้วรีได้ครั้งเดียวด้วยนะครับโอ้โห อ่ะเอาอันนี้แล้วกันนะครับอีกการของ missile ได้ไหมเออมาพอดีเลยทุกคนเนี่ยอันนี้ของเด็ดเลยนะเวลาโจมตีนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะยิงกระสุนแช่แข็งสามนัดนะครับเวลามันโดนแช่แข็งเนี่ยมันก็จะขยับไปได้นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับเซตนี้นะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่มา อ่ะนะครับผมเริ่มต้นมาเนาะเดี๋ยวเรานะครับ อ่ะเรายิงไรเฟิลเปิดเกาะไปก่อนนะครับแล้วก็แช่ด้วยอีลีไปทีหนึ่งนะทุกคนนะให้ติดสถานะสามอย่างนะครับ เดี๋ยวจากนี้ก็ยืนยิงครับผมยืนยิงพยายามหามุมยิงนะที่มันติดนะครับติดสถานะติดเนี่ยนะครับติดวีนะทุกคนนะเห็นไหมมันจะโดนแช่แข็งแบบนี้ครับ มันจะโดนแช่มันจะขยับลำบากนะครับเพื่อนๆเวลาที่เล่นนะเนี่ยวิ่งหลบกระสุนด้วยนะครับ อ่ะติดสถานะสามอย่างเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะเมียนเหมือนเดิมเนาะ พยายามยิง damage ต่อไปครับนี่ติด weak พยายามยิงให้ติด weak กันทุกคนนะ นี่ฮะ แชร์ไว้ก่อนไม่ขยับนะไม่เหยียบรอยครับผมเป็นไงบ้างเพื่อน ใครที่ยังไม่ผ่านนะครับก็ ลองเทคนิคนี้ไปดูแล้วกันเนาะสำหรับเจ้านาคีสังหารนะครับมัน โดนตรงนี้ไปนะมันจะ เนี่ยเห็นไหมเล่นง่ายเลยนะมันจะดิ้นไม่ออกนะครับสำหรับไอ้ตัวแช่แข็งเนี่ยจุดเด่นเลยนะเพื่อนๆนะอ่ะนะครับก็ผ่านเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป รับของรางวัลกันนะครับนี่ผ่านแล้วนะครับก็ได้อีเตอร์สำเร็จไปหนึ่งอันเนาะแล้วก็อันนี้เราได้ที่ขุดอีกว่า ศักยภาพก็โดน reset นะครับโอเคบทที่ยี่สิบแปดเนาะเห็นเขาว่ายากนะ เห็นเขาว่ายากอยู่นะไอ้ปูเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปดูแล้วกันไม่รู้ไหวหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะไหวแล้วมั้งนะครับ ทีนี้เราได้ที่ขุดมาแล้วนะครับปืนเนี่ยนะที่ขุดปืนเนี่ยผมขุดไปเท่าไหร่แล้วทุกคน อันนี้ใครอยากได้ก็มีโอกาสเพิ่มเลยนะเป็นตู้แยกเข้ามานะ ไปเดี๋ยวเราไปขุดกันนะครับผมโอ้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วว่า เดี๋ยวเราจะกดเพชรกันถึงแปดสิบนั้นไปนะถ้ายังไม่ออกก็ไม่ออกนะ <laughs> อ่ะนะครับไปซื้อไปโอ้เพชรจะหมดแล้วอะ เจ็ดสิบแปดครับผม โอ้โห เจ็ดสิบเก้ามาหน่อยเถอะ กันหนึ่งทุกคนเพชรผมหมดแล้วนะเพชรผมเหลือเจ็ดสิบห้าเม็ดนะครับ โอ้ไม่รีด้วยทุกคน <laughs> คือถ้าจัดนะครับรอบนี้แม่งถึงเก้าสิบแน่เลยอะ งั้นเดี๋ยวรอบหน้าผมเก็บที่ขุดมาให้ครบสิบอันแล้วมาขุดแล้วกันเนาะโอ้ไม่ไหวจริงๆทุกคนนะครับ เพชรฟ้าหมดแล้วอะอืม ก็ใครที่อยากได้เพชรฟ้าเพิ่มนะครับก็เลยนี่เลยนะมาที่มอเนาะแล้วก็ เติมเงินนะครับ ของผมเนี่ยนะถ้าจะเติมก็คือต้อง หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วอะ <laughs> ถึงจะได้เพชรฟ้าอีก สามพันสองร้อย เนาะเป็นเติมครั้งแรกนะครับแพ็คอื่นนี่ก็คือ <laughs> จัดไปหมดแล้วนะเออนะฮะ โอ้เกลือจัดเลยวันนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในส่วนของการเลือกศักยภาพมาเล่นเนาะแล้วก็เรื่องของคอเนาะคอที่ใช้ support นะครับก็ลองเอาอีลิไปดูนะใครที่เล่นไม่ผ่านลองอีลิไปดูแล้วก็ใส่คอ support แบบผมเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่เป็นคอ support แบบนี้เพื่อนๆเนี่ยหนอนเหล็กนะครับจะหนอนเหล็กสี่ก็ได้นะหรือว่า คอผู้แฝงตัวสองก็ได้นะครับเรียกว่า ค่อนข้างแจ่มค่อนข้างดีเลยนะสำหรับอ่าคอเซตนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับ damage เนาะ damage จากไรเฟิลก็จะเป็นนะครับคอซาตานกับคอไฮเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนนะครับคอไฮเนี่ยเดี๋ยวว่าจะใส่เป็นเซตนี้แทนแป๊บหนึ่งนะ น่าจะยังฟาร์มไม่ drop มั้ง น่าจะยังฟาร์มไม่ drop อยู่ นี่ผมว่าอีกสองอีกสองเซตผมจะใส่เป็นในนี้ครับคอกระสุนข้างนะครับเพราะว่าเพิ่ม crit damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะก็จะได้แรงๆนะคอไฮมันได้ debuff damage ปวด ปวดแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์เออนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะเดี๋ยวบทยี่สิบแปดนะเดี๋ยวบทยี่สิบแปดมาทำคลิปให้นะครับถ้าผ่านนะ ถ้าผ่านเดี๋ยวมาทำคลิปให้วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ